ไม่ได้อยากผูกติดกับใครอะ มึงเข้าใจคำนี้ป่ะมันกูดูแล้วกูดูออกนะเว้ยมันชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
อะไรล่ะ
ถ้ามาไปลงนะ
ห้ามลง
กูไม่ได้ลงมั่วนะมึงกูทำข้อตกลงกับไอ้พลอยแล้วไม่งั้นกูถ่ายไม่ได้หรอก
นั่นแหละ ก็มึงไม่เห็นเหรอว่า มันเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบสังคมไม่ชอบไปไหนมาไหนไอ้ไม้ กูดูออกนะเว้ยว่ามันเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าไอ้ไม้
อืม
เราชวนมันไปที่กูเคยชวนมันไปฟิลอ่ะมันก็ไม่ไปมันคือมันดูแบบมันไม่อยากไปมันอยากอยู่คนเดียวมากชวนไปกินหมูกระทะรอบนั้นมันยังบ่นเลย รอบนั้นก็ไม่ได้อยากไป ก็กูบอกแล้วมันชอบมันเหมือนมันชอบอยู่คนเดียวมากกว่าเว้ยไอ้ไม้ถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นจริงๆมันก็คงไม่ได้อยากไปไหนมาไหนไกลมี่หรอก เหมือนมันชอบอยู่คนเดียวอะ แฟนมันยังไม่อยากมีเลย วันๆเล่นแต่เกม คนที่ติดเกมจริงๆมันจะชอบอยู่คนเดียวนะเว้ยไม่ต้องมีเพื่อนไม่ต้องมีสังคมก็ได้พี่โอมทุกวันนี้เป็น เล่นแต่เกมไม่มีเพื่อนก็ได้ เออ
มึงเคยถามพี่โอมว่าพี่โอมเคยหวั่นไหวกับผู้ชายไหมเพศเดียวกัน
ไม่เคยมึง
ทำไมอ่ะ
อีโพคิดอะไรกับผัวกูแน่เลยมึงเชื่อป่ะ
ไม่
มึงชอบเขาปะเนี่ย
มึงเชื่อป่ะ
กูไม่แน่ใจว่ามึงเคยพูด
หยอก
นี่ขนาดเห็นแค่รูปนะ
ไม่
ถ้ามึงเจอตัวจริงผัวกูนะอีภู
กูไม่แน่ใจว่าใช่มึงเปล่า
หล่อ
จริงๆ
ที่บอก
ค่ะตัวจริงอ่ะ
กูว่าเออ
แต่ว่า กู
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หุ่นเขาไม่
ใจ
smart เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขาเป็นผู้ชายลงพุงนิดนึงแล้วตอนเนี้ย
เขาเหยียดกระเทยไหม
ไม่
เขาเป็น introvert ป่ะใช่ไหม
เป็น introvert พี่โอมชัดเจนเลย
กูชอบคนเป็น introvert นะเว้ย
กูก็ชอบ เอาจริงมึงดูกูเป็นคนพูดมากเงี้ยแต่กูจะพูดแค่กับคนที่สนิทด้วยนะเว้ย
เออ
ถ้ากู
เชื่อ
ไม่สนิทกูไม่พูดเลยนะเว้ยกูไม่พูดเลย
กูดูออก
เออ กูจะไม่พูดไม่คุยเลย
มันจะอยู่ยาก
กูไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่
แล้วกูก็เป็นแบบนี้ด้วย
เออกูไม่ใช่คนที่แบบว่าเดินไปไปไหนอะเพื่อน
เออไม่ใช่อ่ะ
เฮ้แบบกูไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยนะเว้ย นอกจากว่าเขาจะทักกูก่อนกูถึงจะทักเขา
เฮ้
เออ
ถามหน่อยรู้จักร้านดีเมดปะ
ที่ไหน
เขารับสมัครที่รังสิตอ่ะ
โอ้ไม่ไปค่ะอีดอกไกล
สวัสดีค่ะเจ้านาย
ไม่ไปค่ะแล้วกูไม่ทำงานที่อะไรแบบนั้นแน่นอน
นี่ ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบ มันมีอยู่ร้านนึงเว้ยขายขนมปังพี่โอมเขาให้กูไปสมัครเว้ยมึงแล้วก็ใส่ชุดเมดอะ
อีดอก
น่าเกลียดอะกูแบบ
ไม่เอาอ่ะ
<laughs>
ไม่เอาอะไม่ทำงานแบบนั้นแน่นอน
แต่อีมึงว่าอีพลอยเหมาะปะเซตเมด
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เมื่อตอนที่มันอยู่กับไอ้เฟิร์นสองคนมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะเว้ยมี่มึงเห็นปะมันก็สนิทแค่ไอ้เฟิร์นสองคน
เออ
แล้วอยู่ดีทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้
ทำไมอะว้าเหวเหรอ
ไม่รู้ ตอนมันอยู่กับเฟิร์นสองคนมันก็ดูไม่ยุ่งกับใครนะเว้ย อาจจะเป็นเพราะไอ้เฟิร์นก็ไม่ชอบยุ่งกับใครด้วยละมั้งเพราะ
มันเคยงอนกันไง
เฟิร์นมันนิ่งนะเว้ยเฟิร์นมันไม่คุยกับใครนะเว้ยเฟิร์นมันก็นิ่งนะเว้ยไอ้เฟิร์นอะ ถ้าพูดตามตรงนะถ้าพูดว่าใครดูเข้าหายากกว่านะไอ้เฟิร์นดูเข้าหายากกว่าไอ้มี่ ไอ้เฟิร์นมันนิ่งนะเว้ยเมื่อก่อนมันก็ดูไม่ใช่แบบนี้นะ
แล้วมันพูดอย่างเงี้ยแล้วกูจะแสดงความเป็นตัวเองได้ไหมล่ะ
มันจะอึดอัด
เออ
อืม เจอกันที่มหาลัยว่าเหนื่อยแล้วนะนี่กลับไปนอนก็เจอกัน
อืม
ยิ่งเหนื่อย
เออเหนื่อยอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหนื่อยเหนื่อยเข้าไปใหญ่เลยอะ
วัยรุ่นมันต้องการเวลาส่วนตัวแล้วพออยู่ด้วยกันแน่นอนมันจะต้องมีปัญหานี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ มึงจะต้องแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุ
ถ้ากูมาอยู่หอนะกูพูดตรงเลยนะว่ากูก็อยู่กับเพื่อนไม่ได้กูต้องอยู่คนเดียว เพราะกูแบบ เวลาอยู่กับเพื่อนก็อยู่กับเพื่อนแต่ อย่างน้อยวันหนึ่งอะ อย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อยวันอย่างน้อยอะ
มึงแล้วกลับไปกูก็ไม่อยากพูดแล้วอ่ะ
เวลานอนอะ เวลานอนอะกูอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะเว้ยกูชอบนอนคนเดียวนะเว้ย
เออ กูไม่อยากพูดแล้วนะแต่มันก็คงจะชวนกูพูดอีกอะแล้ว
แล้วมันไม่เหมือนแฟนนะเว้ยเพื่อนอะมันไม่เหมือนแฟนมันคนละความรู้สึกกันนะเว้ย
ใช่ใช่
ขนาดเพื่อนกูแบบอยากมานอนกับกูกูยังบอกว่าเออไปนอนบ้านเถอะกูแบบกูเบี่ยงอะเพราะกูไม่อยากนอนกับใครกูอยากอยู่คนเดียวมากกว่าเนี่ยกูกลับบ้านไปกูก็อยู่แต่ในห้องอยู่ของกูคนเดียว บางทีเราก็ไม่อยากคุยกับใครนะเว้ยกูก็เป็น
กูก็เป็นเนี่ยแล้วมันก็หาว่า
เพื่อนกูก็เคยว่ากูว่าทำไมไม่พูดกับมันกูไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรมันนะแต่กูแค่ไม่อยากพูด
เออ เออกูบอกกูก็แค่ไม่
เหมือนอยากอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ ถ้ามันจะเป็นปัญหาขนาดนี้นะถ้าอยู่ดีกูพูดไปว่าถ้าจะเป็นปัญหาขนาดนี้ให้กูไปอยู่คนเดียวไหมถ้าอยู่ดีกูพูดอย่างเงี้ยมึงว่าเป็นยังไง เพราะเป็นคนชวนกูมาเอง
มันเป็นคนชวนให้มึงอยู่ห้องเดียวกับมันปะ
อืม
อืม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องอยู่คนเดียวสบายใจกว่า
ที่มันชวนมึงก็ไม่ได้อยากให้มึงมาอยู่ด้วยหรอกแต่ว่ามันอยากให้มีคนแชร์ค่าห้อง
จริงๆอะห้องนอนมันคือห้องมันควรเป็นห้องที่ safe zone นะเว้ย
ถูกต้อง
อยู่แล้วสบายใจ เวลาเรานอนเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยกูอยู่คนเดียวในห้องหกกูสบายใจมากเลย
อืมถ้าเป็นกูกูต้องกูก็ prefer อยู่คนเดียวดีกว่าอืม
เนาะ เนาะ มึงถามไอ้มุกดิว่ามีปัญหาแบบนี้บ้างหรือเปล่าอยู่คนเดียวอะไม่มีหรอก
ไม่มีมันอยู่กับแมวมัน
ที่มายอยู่ได้อะเพราะเป็นพี่พี่สาวเชื่อกูดิให้มายอยู่กับไอ้มี่มายก็ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่แน่นอนไอ้มายก็ดูเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง
มันชวนกูมาเองนะไอ้สัตว์แล้ว
ใครอ่ะ
อ๋อจ้า
มึงต้องพูดกับมันถ้ามันยังไม่หายเป็นแบบเนี้ยมึงต้องพูดกับมันตรงๆแต่พูดด้วยคำพูดที่ว่า
ก็คือพูดว่ากูเป็นคนที่แบบ
soft เนาะ พูดด้วยคำพูดที่แบบว่าฟังแล้วแบบไม่กระทบจิตใจเขาเกินไปอ่ะ
มึงว่าที่มันพูดกระทบจิตใจไหม
มึงอย่าแคร์คนอื่นมากไปจนตัวมึงรู้สึกอึดอัด
เออ
เชื่อกู มึงอย่ามัวแต่ห่วงความรู้สึกคนอื่นจนลืมนึกถึงความรู้สึกของมึงเอง เชื่อกู
แซดและไอ้เหี้ยจริงๆ
คือ
คิดถึงกูแล้วนะ
คิดถึงดิเห็นไหมมึงมาวันนี้แตกต่างจากวันอื่นเลย
จะร้องไห้แล้ว
เอาจริงๆอีพลอยอ่ะวันที่ไม่มีมึงอ่ะทั้งปีอ่ะมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะนั่ง
กู
ดูออก
คุย
ร้องไห้แล้วจะเป็นเมนเนี่ย
เลยเหรอ
แล้วรู้ไหมวันนี้ต้องมาเจอกัน
รู้
รู้กูบอกกูจะมาหลายรอบแล้วถามมันไม่มาสักที
แล้วมึงก็ไม่บอกกู
หึ
อันนี้จะทักมาบอกในไลน์
ก็มึงไม่ค่อยอยากจะตอบก็กูคิดว่ายังไงบอกมันยังไงก็ต้องเจอมึงเพราะกูคิดว่ามึงอยู่กับมันอยู่แล้วไง เข้าใจปะวันนี้กูก็ถามถึงมันไม่ถามถึงมึงถามมันดิว่าภูไปไหนตอนมึงยังไม่เข้ามา
อ๋อ กูนั่งอยู่ข้างนอกอะนั่งไอ้โต๊ะเขียวอะ
อืม
ก็กูก็อยู่กับไอ้มุกกันวันเนี้ยเพราะว่า วันนี้เรียนเสร็จไว
จริงกูก็ยังไม่อยากกลับหรอกแต่กูต้องไปทำธุระต่อ ต้องไปสมัครงาน
เป็นไปได้
โทรมาหากูก็ได้ถ้าไม่อยู่กับมันมึงก็โทรมาหากูก็ได้แต่ไม่ต้องไปพูดให้มันได้ยินนะเดี๋ยวมันหาว่ากูทำให้มึงกับมันทะเลาะกันอีก
โอเค คิดเป็นไปได้ไหมที่มึงออกจากงานเพราะว่ามึง
ก็ลองคิดดูที่มันพูดมันก็กระทบจิตใจกู มันก็แรงนะ
แต่มันไม่ผิดนะเว้ยที่พลอยตอบว่ามันไม่ได้สนิทกับใครอะเพราะว่า
อืม
พูดตรงๆนะว่าไอ้มี่มันเป็นคนที่คุยมันเป็นคนที่คุยมันเป็นคนที่ทำตัวดูสนิทกับทุกคนจริงๆนะเว้ย มันไม่ได้แบบว่าชัดเจนว่าอยู่กับไอ้พลอยสองคนมึงเข้าใจปะ
แล้วทำไมกูต้องทำอย่างนั้นเหรอ กูไม่พูดกูต้องพูดใช่ไหมกลับไปกูต้องชวนคุยใช่ไหม
ก็ถ้ามันทำ
กูบอกแล้วว่ามึงอย่าไปห่วงความรู้สึกคนอื่นจนตัวมึงรู้สึกอึดอัด มันมึงห่วงมันเนี่ยมันห่วงมึงบ้างไหมเนี่ย มันคิดบ้างไหมเนี่ยว่าทำยังไงให้มึงรู้สึกดีอ่ะมันคิดบ้างปะกูก็ไม่เห็นมันเป็นไรเลยนั่งเล่นเกม
เออ ก็ถ้ามันแสดงกิริยาที่เหมือนแบบไม่พอใจมึงอะอะไรที่มึงอัดอั้นมึงก็ปล่อย
แต่กูอะเป็นคนที่ว่าถ้ากูไม่ผิดกูไม่ง้อเลยนะเว้ยถ้ามันเป็นเรื่องไร้สาระกูไม่ง้อเลยนะ
กูทำอะไรผิดอ่ะ
ถึงจะสนิทแค่ไหนกูไม่ง้อนะเว้ยมึงถ้ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระอะ
ทำเสียงดัง
ใครเสียงดัง
ประตูห้องน้ำมั้งเออน่าจะใช่กูไม่ได้ตั้งใจด้วย
เออ ฮะ
ก็มันบอกกูว่าอะไรอ่ะ ตอนที่ทุกครั้งที่
อีดอกไปเอาเคบับก่อนไปคุยข้างล่างก็ได้
เออน่ะชิบหายแล้ว
ไปคุยข้างล่างก็ได้ไปเอาเคบับก่อนไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วมึงต้องเอานี้
ก็มัน
เอาอยู่ปะเนี่ย
อะไร
มึงต้องเอานี้ปะเนี่ย
เอาไปแล้วพี่เขายื่นแล้วเดี๋ยวไปคุยข้างล่างก็ได้เอาเคบับก่อน
ยังยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
ทำอะไร
ถ่ายรูป
คือกูไม่ได้ตั้งใจ
ลืมหยิบโทรศัพท์มาแน่เลย
แบบว่า อะไรอะ
มึงหาอะไรอ่ะ
มึงเอาโทรศัพท์กูไปเหรอ
เอาอะไรล่ะโอ๊ย
มึงโทรศัพท์กูหาย
มึงเอาไว้ไหน
เอาไว้ไหน
กูโทรศัพท์กูหายจริงๆ
เอา
มึงลืมไว้ที่นั่นเหรอ
มึงลืมไว้ที่ไหน
ที่นั่นเปล่า
ร้านเคบับอ่ะ
มึง
มึงเอาวางไว้ไหนก่อน
โทรดิ
โทรเลยโทรเลย
เปิดอะไรปะ มีตังค์ไหม
ในเครื่องกูของกูมีอยู่
เปิดเน็ตไว้ไหม
เอาอีกแล้
เปิดเน็ตไว้ไหม
ว เปิด
เอาไว้ไหนวะที่ดูดเหรอ
อยู่นี่
อ่ะแล้วมึงก็ไปวางตอนไหน
อีภูมึงเอามาวางไว้แน่เล
ใช่หรอ
ย
ใช่หรอ
เฮีย
ใช่ไหม
กูว่าใช่
ไม่ใช่โทรศัพท์มึง
มึงนั่นแหละ
อย่ามา
เชี่ยกูตกใจเลยไม่ใช่หรอก
กูก็ตาตกใจกู
ไม่ใช่เลยหรอกขี้เกียจวิ่งไปเอา
เออ กูก็คิดอีดอกเหมือนตอนนั้นอีกแล้วเหรอ
เออแต่ตอนนั้นลืมจริงๆเชี่ยขี้เกียจวิ่งไปเอาไม่ใช่เลยหรอก
เออ
มึงแล้วอาจารย์บุกเขาให้เรียนหรือเปล่าเนี่ยเขาให้เรียนกี่โมง
ยังอีกชั่วโมงนึงวิเหม็นห้องน้ำมาก
ห้องน้ำชั้นสองเหม็นสุด
ดอกมึงนี่
โอ้เหม็นมาก
เพราะว่ามันเขาไอเนี่ยท่อมันแตกเขาไม่ได้ซ่อมมันปีแล้ว มันซ่อมไม่ได้เพราะว่าไอ้คนแม่งใช้ห้องน้ำตลอดเลย เปิดทีเนี่ยเหม็น
เขาด่ากูแล้ว
เห็นมึงว่ามึงหนักไหม หนักจริง
อีพลอยมือหนัก
กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆตอนเช้าที่กูเข้าห้องน้ำแล้วปิด
อุ้ยเหี้ย
มึงเคยตีกูกูจำได้มือมึงหนัก
เพลง เจ็บไหม
ไม่เจ็บมันอีพลอยมือหนักจริงๆต้องลองโดนอีพลอยตี
ว่ากูเคยนะ
ขนาดตีเล่นๆนะอีเหี้ย
เออกูเล่นๆวันนี้กูตีอีกแล้วอ่ะเพลง
โดนของ ที่แบบเท่าไหร่อ่ะไอ้มุก ฮะ ที่แบบเท่าไหร่จ๊ะ
49 บาทมั้ง
มึงอยากแน่ใจว่ามึงจะกิน
กูสั่งไปแล้ว ของหนูเท่าไหร่คะ
เราเรียนกี่โมงวะ4 โมงเหรอ เออน่าจะ 4 โมง
อืม 4 โมงแล้วนี่
ยัง
สมองกูไม่อยู่กับเนื้อตัวตอนนี้
มึงกูไม่อยากเรียนแล้วอ่ะ กูไม่อยากเรียนแล้ว
ฮะ
กูไม่อยากเรียนแล้วไอ้เหี้ย
กลับเลยอีพลอย
เออ ไม่อยากอยู่แล้วไอ้สัตว์
ของที่ว่า
เพลง อยากรู้ว่าวันหนึ่งมึงกินอะไรบ้างหรือว่ากินแค่อาหารบ้านตัวเอง
กินเยอะอะ กูติดน้ำหวานช่วงเนี้ย
น้ำอะไรวะ
น้ำหวานอะชาน้ำหวานนะพวกน้ำหวานติดมากช่วงเนี้ย
เดี๋ยวอ้วน
ก็
หิวอยากกินอ่ะ
ซื้อสิมึงอะ
แพง
เนี่ยอีภูอะชอบพูดคำนี้นะเว้ยเนาะพอเนาะ เออมึงให้รางวัลตัวเองบ้างก็ได้อีเหี้ย
กูไม่ได้ทำงานหาเงินได้ไงประเด็นกูก็ขอพ่อแม่มึงอะไร
ไม่คือมึงก็อย่างน้อยมึงก็ให้รางวัลตัวเองก็ได้ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องกินทุกวันนะแต่อย่างน้อยก็เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเตรียมเงินมาแล้วกัน
สักวันหนึ่งก็กิน
อุ๊ยน่ากินอ่ะ
อืม
เอาปะ
ไม่มีอะไรเลยมึงต้องนั่งตรงนี้แหละไม่
ถูกแต่มัน
อ่ะเพลง
กินไปก็ไม่อิ่มด้วย
อืม
ให้
ให้ทำไมมึงไปเอาของใครมานะไอ้เหี้ย
โต๊ะนี้ เย่งรู้ทันนะกูไม่ชอบเลย
อุ้ย ไม้เฮียมากไม่รู้นั่งตรงนี้แหละ
มึงกลิ่นขนมจีนมันคือแบบ
ใช่
หอมเหรอ
หอมมาก
อื ม
กูก็จะบอกเหม็น
ร้านอะไรอ่ะ ชาบูเสียบไม้เหรอ
ใช่ ทำไมจะซื้อเหรอ
เออใช่ไหมชาบูใช่ชาบู
อย่า
อยากกินนะพลอยพาไปดูหน่อย
ไม่เอา
กูอยากกิน
มึงซื้อเคบับมาแล้วมึง
ไม่เป็นไรค่ะ กูอยากกินค่ะ ปูฝากดูด้วย
ใช้กูอีก มึงเห็นปะ อุ้ยมึงมันไม่เห็นแล้วว่ามืดอ่ะต้องถ่ายกล้องหลัง